ไม่เดี๋ยวเซิร์ฟนู้นมันก็รีแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเรามาคุยเรียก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 รวมก่อนก็ได้ เรียกเรียกรวม
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ดีครับพี่เจดีครับพี่ปื้อดีครับมาตินดีครับพี่คอ
ชาลีเสื้อถึง
ครับสวัสดีครับอ๋อเสื้อถึงแล้วเออเสื้อถึงแล้วเออใช่ใช่เสื้อถึงแล้วถึงเหมือนกัน
งงเลยแม่ถาม
เสื้ออะไรวะ
เสื้อพี่
เสื้อตีเสื้อตี
อ๋อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่ปื้อใส่ถ่ายรูปโชว์นะครับพี่ชาลี
ใจเย็นใจ
ใช่เหรอ
ไวดูเคครับพี่
เฮ้ยแต่มันสวยเสื้อมันสวยเห็นตัวจริงแล้วเสื้อสวยอยู่สวยเลยอ่ะ
เสื้อสีเหรอ
เสื้อตีอะ
สวยดี สวยอยู่แล้ว
เสื้อลุงสวยกว่าครับ
เสื้ออะไรวะเสื้อลุงแม็กเหรอ
ใช่ครับลุงแม็กครับ
สุดเท่อยู่แล้วไง
นี่ไง
นี่ไง
เท่อยู่แล้ว
ตัวตัวนี้เลยครับตัวนี้ลุงใส่เลยเนี่ย
ใส่โชว์นี่
ใส่ทั้งเมือง
ไอ้เหี้ยเชอริฟอะขอกูอะตอนเนี้ยกูอะต้องเอาในตู้ที่เก็บคลังสมบัติไว้ไปให้บัตรอะมึงว่าไงวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ราคา resale น่าจะพุ่งไปสองหมื่นแล้วครับลุง
ไม่ถึงเวอร์ไอ้เหี้ย
แลกกับว่ากางเกงตู้เสื้อผ้าเขาครับ
ลุงลุงลองทำมาขายสักห้าตัวถึงชัวร์ครับ
แลกแลกตู้เสื้อผ้าเขาอ่ะ
I'm so sorry
I'm so sorry I'm so sorry สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm so sorry สวัสดีครับไอเชอริฟมึงเลือกรถเป็นหนึ่งคันนะมึงส่งเยอะสุดอะแต่เงินกูไม่คืนนะ
โอเคครับผมเอาแม็กนะลุง
มึงก็เอาไปสิ ก็มึงส่งไปไง
โอเคครับ
ก็มึงส่งไปแล้วสี่สิบล้านก็ส่วนมากก็คือใครส่งเยอะสุดก็ได้ก็ได้เยอะสุด
ครับ ผมให้ประมาณสี่ห้าลุงประมาณสี่ห้า
อืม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 
เอาดีพี่ชลีแม็กเล่นเซนน่าเลยไง
ใช่
หนังเรื่องคือรอรับ
ต่อจัดอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเข้าไอหนึ่งจุดศูนย์ด้วยนะว่าเป็นไงบ้างพวกเราโดนกระทืบหมดยังเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วใส่ก็ออกแล้วพี่ปื๊ด
ไอ้เหี้ยเซิร์กไม่มาเหรอ มันดวลมีดกับกูไปมันร้องให้ขี้มูกโป่งไปแล้วไอ้แจ็คไอ้เหี้ยเซิร์กอะ
ซ้อมครับลุง
เว้ยเป็นนักแข่ง สิบสอง ตัวจริงแต่แพ้กูเป็นหมาเลยเมื่อวานนี้สามศูนย์นะดวลมีดอะ
ได้เหรอลุงโหดเลยเหรอครับ
เออ มันกรีดเลยเมื่อวานเนี่ยมันกรีดร้องเลย เออ แล้วกูก็แบบว่าอ่อยๆให้มันใช่ป่ะ ตอนแบบกูลองเล่นไม้แล้วให้มันเล่นมีดกูก็ทำท่าอ่อยให้มันมันฆ่ากูมันก็ไม่พอใจกูคือเหี้ยอะไรไม่รู้อะเมื่อวานอะพวกกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ซ้อมพร้อมแข่งลุงพร้อมแพ้
แต่นายขายจริงได้ลุงชลีตันเนี่ย
อะไรนะ
แต่นายจะขายเบนซ์ประมูลครับลุง
ใครไปทำอะไร
แต่ไหนว่านายจะเอาไปแลกกับสี่แปดเอซ
เออเดี๋ยว ไม่ไม่เอาแล้วครับนายเดี๋ยวเอาเงินให้แก๊งนายอยากขับแมคคาเรนมาก
เนี่ยครับ
อยากขายแบ็คลาเรนเหรอลุงเขาส่งเท่าไหร่ครับ
ใครส่ง
ไปไหนจะส่ง
ต้องส่งเกินห้าสิบอ่ะน้อง
ได้
ส่งคนห้าสิบอ่ะเอาดิมึงสู้กับเชอรี่ไปล่ะถ้ามึงอยากได้อ่ะ
ได้ได้ครับลุงชลีนายขอนะเดี๋ยว
เอามึงสู้กันเองไม่มีขอมึงสู้กันเอง
ลุงชลีโอเคไหม
ผมมีสองแสนสู้ได้ไหมครับ
ห้าสิบ
เปิดเงียบหน่อยเปิด
เอาดีไนท์เอาดี
เก็บตังค์เข้าเปล่าด้วย
อยากเท่เลยเหรอ
อยากได้แมคคาเรนมากเลยครับลุง
เอาดี
โหได้ได้ราคาถูกจัดเลยลุง
ห้าสิบไม่คือกูรู้อยู่แล้วว่าพี่มิตรเขาไม่สู้กูก็เลยแบบไม่ไม่ใส่ร้อยล้านถ้ากูใส่ร้อยล้านนี่แห้งเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
ลุงชลีนายขอนะลุง
ว่าไง
ครับ
ต้องหาเงินมาไง
จะมาเข้าแก๊งครับ
โอเคได้
รอดูก่อนละกันขอที่ด้วยขอขับก่อน
ขายไว้อะ
เปลี่ยนใจ
บาง
ลุงชลีนายขอนะ
เปลี่ยนใจไม่รู้เราเปลี่ยนใจเราขับ
เลครับ
ก็ต้องส่งอ่ะข้างหน้าถ้านายอยากได้อ่ะ
ไอรอนอยากเรียน
นายก็มาเหมือนกันเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันพลัง
มาเหรอ
ตลกละพี่ปืน
ลิ้นกูเปลี่ยนรถอีกแล้วเหนื่อยเหนื่อยลิ้นกูไอ้
ติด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 ไม้นี้แบบไอ้นี่มากเลย คือไม้คือไม้มันเสียงแหลมอะติดติดเข้าใจปะ
อืมมีอะไรดีบ้างว่ามาสิ
ผมไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมมาเพื่อใส่สูทดำครับ
เป็นการเป็นการขอเข้าแก๊งโคตรมึนเลยเฮีย
ขอทางเบิกรถหน่อยนะครับพี่เจ
นั่นมันเป็นรถอยู่ไม่มีตรงนี้ไม่เหรอไหน
ไอ้เผื่อรถมันชนหัวไง
อ๋อ
เดี๋ยวขอประชุมแก๊งก่อนแป๊บนึงนะ
เจเลอ่ะ
อะไรนะ
เลไหนวะพี่
อ้าว
ซุปไง
คือไปมานี่กันหมดเลยครับ
ประชุมไง
ประชุมแก๊งไงพี่
กูกำลังตกใจอยู่กำลังฮะ
นักมวยปั้มเลยนะพี่
ไมจีไมจี เจ เคคำเฮีย
นั่นมันเลมิสริโอ
เฮ้ย
เจ เค มันนี่ เจ เค มันนี่ครับ
มาติน come here come on มาติน
เอ็นดูนะพี่
ไปเปลี่ยนมาอยู่
ครับ
พี่สมเดียวพี่พี่สมเดียว
ก่อนหน้านั้นแก้คืนแล้ว ลุงเขามีเสื้อพี่ตีตัวหนึ่งเขาเขาใส่มาให้ดูเหมือนสกินแตกหนึ่งตัว
ใช่เหรอ
เป็น limited หรือเปล่า
limited ไง
เออ
ก็บอกไป
มันมีหนึ่งเดียวเลยนะ
มึงก็บอกไปดิ limited
ใช่
มีหนึ่งเดียวไม่ถ้ามันไม่
ไม่เหมือนใคร
นี่ก็ให้ก็ให้มันส่งคืนมาเดี๋ยวส่งตัวใหม่ไปให้ก็ได้แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไง
อ่ะได้ เดี๋ยวลองถามเขาก่อนว่า โอเคไหม
เจ้าของ จี ที อาร์ คันสีน้ำเงินป่ะ จี ดี ที ครับเจ้าของ จี ที สีน้ำเงินไง
รู้ได้ไงเนี่ยอ๋อใช่ถึงแล้ว
เจ้าของ จี ที
เมื่อเช้าเลย
สีน้ำเงิน
ตื่นมาแม่เอามาวางไว้
อาจารย์ถึงยังครับอาจารย์
ยัง
เออของผมวงเวียนอยู่ที่วังน้อยพี่สมดีครับ
เอากล่องวางไว้บนหลังตู้หันไปตกใจทุกทีรู้ว่าหน้าใครตรงกล่องเสื้อ
มีคนขอเข้าแก๊งแบบว่าเดินมาขอหน้าบ้านไว้อะขอเข้าแก๊งหน่อยครับ แก๊งเราเต็มป่ะตอนเนี้ย
สล็อตนะครับ
สล็อตนะใช่ใช่สล็อตนะครับลุง
อืม
ทำไรอ่ะ
ตีไปดีครับ
เออเดี๋ยวไอตีไอตีไปจัดการที่นู่นอ่ะคนนู้นอ่ะคนนู้นอ่ะใส่เสื้อบาลองเซกาไปคุยดิ
เขามาขอแกงอะพี่
เตือนเลยครับ
โหลครับใครครับเนี่ยโหสวัสดีครับโหอ้าวไอ้เหี้ย
ครับ
โอ้โห
โอ้โหว่าแล้วไอ้สัตว์กูหันซ้ายไปนี่รถกูนี่ว่าเยอะ
ผมเองครับ
โอ้โหเออบังเป็นไงบ้าง
ครับ ก็โดนปล้นทุกวันครับ
ไปไงมาไงเนี่ยฮะ
อยากอยากอยากโหดครับ อยากเก่งครับ
ขอเหตุผลหน่อยครับ
เต็ม
ขอเหตุผลหน่อย
เต็มแล้วดิบังเอ้ย
ขอเหตุผลขอเหตุผล
ผมอยากมีไฟครับ ผมอยากมีไฟในตัวครับ ผมอยากเก่งกว่านี้ครับ
แล้วไปอยู่แก๊งอะไรมาก่อนครับ ก่อนหน้านี้
อยู่เสียไม่ได้ครับ
แล้วไม่เก่งเหรอครับ
อะไรนะครับ
แล้วไม่เก่งเหรอ
ก็อยากฝึกตัวเองให้เก่งกว่านี้ขึ้นครับ คนเรามันก็เหมือนน้ำในแก้วครับ อยากเรียนรู้ตลอดครับ
พี่แก้วไหนครับเนี่ย
น่าจะเป็นแก้วเยติครับ
เออเก็บความเย็นแล้วด้วย
มันไม่ได้เข้าง่ายแล้วออกออกออกได้นะ คือ
ไม่ใช่คนมันเต็มนี่
มีสล็อตอยู่โรเบิร์ตไง
แล้วไอ้นี่ล่ะ
ลุงลืมแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไง
ต้มอึ่งอ่ะลุงลืมแล้วเหรอ
ฮะไม่เดี๋ยวมีอยู่แล้วไอ้ไอ้เหี้ยหัวเหลืองไง
ใครวะ อ๋อ อ่ะลุง
เอ็กเอ็กเป็นเฮียอะไรเอ็กไอสัตว์หลอนเลยไอ้เฮีย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งมานี่ดิมานี่มาดิ
อุบัติเหตุเรื่องน้ำฝนหรือเปล่าช่วงนี้
ใครไม่ค่อยอยู่บ้างวะใครไม่ค่อยอยู่บ้าง ไอออนปะ
ฮะ
ออนมาตลอดครับลุง
เพราะว่าเขามาแน่นอน
ไม่ใช่เหรอ
งานซ้อมครับ
อันนี้อันนี้จะจะจะไปจริงเหรอเนี่ย
เนี่ย
เราที่ไปจริงเลยนะ
ไป รับเพื่อรับเยอะรับไปหมดเนี่ย สล็อตมันเต็ม
ไม่ยังไม่ได้รับเลยมันก็เดินมาขอเข้าแก๊งหน้าบ้านเนี่ยไอสัตว์กูก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย แต่แต่ถามมันก็น่าสนใจนะ
ที่ลุงครับ นี่
ถ้าถ้าพูดแบบไม่คิดเลยอ่ะแบบพูดง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยมันมีดีนะแม่งคือเพชรอ่ะ
อืม
ออนใช่ไหม
อยู่ที่การเจรไน
อะไรนะ
นั่นตายตายไปแล้วสิบรอบพี่นั้นนะตายไปแล้วสิบรอบ
ออนชีวิต
ไม่หยุดเลยเหรอ
ตาย
ในกลุ่มทั้งในกลุ่มทั้งอะไรก็ตายจริง
ไอออนมัน บอกว่าทุกวันอ่ะบอกว่าพี่ตีดูอ่ะผมมาโดนโหวตให้ช่องลุงอ่ะให้ผมตายทุกวันอ่ะพี่ว่าผมคิดยังไงอ่ะ
นอนไม่หลับบ้างแหละวันหนึ่งฝันร้ายบ้างแหละ
ตายทั้งวันนะออนอ่ะ
นอนสะดุ้งเพราะว่ามั้งแหละ เจ็ดมาตลอดครับลุงไอเจ็ดมาตลอด
ไอ้ไทยยังไม่ค่อยมานะไอ้ไทยมันก็ไปให้ไปตอบไอ้นี่เอาแล้วกัน ไอ้น้อง
ตอบสดๆ มา
สมไหมลาก่อนไหมคิดถึงมึงนะ เราจะเจอกัน นั่นที่เราเจอกันไหม
ไม่เดี๋ยวกูจะคุยกับไอ้สมตั้งนานแล้วว่าจะเอาไงมันไม่ค่อยมีเวลาไง แต่ตอนเนี้ยมึงเช็คมึงมึงมึงเรียกไอ้เป็ดไอ้ไอ้แป๊บมาดิ
เปล่าครับ
มันไม่อยู่เนี่ยลุง
อยู่ว่าวันนี้ไม่เห็นเลย
น่าจะไม่มา
วันนี้ยังไม่เห็น
พี่พี่แป๊บปวดฟันครับพี่
อ๋อเห็นน่าจะพัก
มานี่หน่อยครับบังมานี่หน่อย ไปเรียกมาดิสัตว์
บอกครับพี่พี่ชายใหญ่ บอกครับ
หัวว่าเป็นไรวะเจ็ด เส้นเดิม
เส้นแก๊สแก๊สเส้นเดิมพันหรือเปล่าตาไทย
ที่หลังมึงก็เหมากูสามร้อยตัวเลยไหมชิลิปแล้วมึงก็ไปขายเองเอาปะไอ้เหี้ย ซื้อซะขนาดนี้
กูส่งเลขให้มึงเช็ค
อะไรนะครับ
มึงซื้อเสื้อไปกี่ตัวยี่สิบกว่าตัวไม่ใช่เหรอ
อ๋อซื้อให้น้องๆครับ ผมผมไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะ ผมซื้อให้น้องๆในแก๊งหมดเลยนะ
ผมว่าเขาน่าจะหลับ
ผมซื้อให้น้องๆในแก๊งหมดเลยอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูให้มันไปขึ้นอาวุธก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เสื้อบาเลเซียก้าครับ
ได้แล้ว
พี่หัวน้ำเงิน พี่แวนเฟนดี้
ผมเห็นน้องๆในแก๊งมันไม่มีไงลุงก็เลยถามมันว่าไม่ซื้อเสื้อเหรอ
มันมีมันมีแต่มันเอาไปให้ผู้หญิงกูเคยคุยกับมึงแล้วกูเคยคุยกับมึงแล้วว่าอย่าไปซื้อให้พวกมันไอ้เหี้ยมันเคยตัว บางเอางี้ โชว์ให้ผมเห็นก่อนไปขึ้นอาวุธอะไรมาก็ได้ครับเอาสวิตช์เบสอะไรก็ได้แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งอย่างนี้ง่ายกว่า
ได้ครับผม
ก็สวิตช์เบสก่อน สวิตช์เบสปืนบวกห้าอะไรประมาณเนี้ย ขึ้นยากป่ะเชลิฟพวกเนี้ยมึงขึ้นกี่วันนะ
ไม่ยากครับผมวันเดียว
พี่ตูน่ารู้จักนะพี่คนเนี้ย
ใครวะ
เนี่ยมาขอเขาแกงพี่ตูน่ารู้จัก
ใครอ่ะ เขามีนาม
ประมาณสามวันผมก็ปืนบอกห้าแล้ว
เอ้ยไม่ไม่น่ารู้จักนะพี่ไม่น่ารู้จัก
อ๋อ รู้จักดิ
รู้จักใช่ไหม
พี่ตูน
อะไร
ได้ไหมพี่
อ๋ออะไร อืมอะไร
ก็ตามนั้นนะบัง แล้วเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งโอเคไม่มีปัญหา
ต้นปลดล็อกได้ไหมพี่
กดได้กดได้
ไปสุดตัวเอง
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ได้ครับบังเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
บวกแปดแรกเกอร์ปืนบวกแปดไม่เอานะ
โอเคเด้อ
ถ้าไอ้เหี้ยนี้มาเต็มตัวทำไงอะ
ถ้าพวกนี้เขาถือ dagger มาลุง
ไม่เดี๋ยวหลังเรียกกลับมาแบบมาเชแดง
ไม่กูบอกกูบอกไปแล้วว่าบอกว่า
บอก
สวิตช์เบรกกับปืนบวกห้ามั้ง
ลุงไม่ถามเขาก่อนว่าตอนนี้เขาถืออาวุธอะไรถ้าเผื่อเขาถือ dagger
ไม่มันบอกมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มี
ใช่มันบอกไม่มีอะไร
กลับมา
ช่วงนั้นมายังฟาร์มอยู่เลย
ไม่หลังหลังหลังรีหลังหลังรีมามาเชแดงปืนบอกเจ็ด
เสกแล้วแหละ
อันนี้อันนี้กูต้องเรียกว่าอดีตอดีตเสียไม่ได้ปะ อดีตเสียไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอยากเก่งขึ้นเลยต้องมา JK
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับลุงประมูลรถเป็นไงบ้างได้ได้ไม่กี่คัน
ก็รอเซิร์ฟรีเดี๋ยวเขามาเอารถแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่นู่นด้วยว่า ที่นู่นมันมันเป็นยังไงเราโดนเราโดนกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าพวกเคียนี่หายไปแล้วอะ เดี๋ยวรอรับรถก่อนเนี่ย หลังรี เดี๋ยวมึงก็ไปเซิร์ฟเปิลก็ได้เดี๋ยวกูรับรถมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวไอ้ไนท์จะเอาอะไรไอ้ไอ้ไนท์อยู่ปะ
อยู่ไหนไม่อยู่อะ
ไม่แล้วมึงจะเอาให้เงินตอนไหน เพราะว่า ถ้าได้รถแล้วกูก็ต้องให้คนในแก๊งแล้วนะ
ได้ได้ครับลุงไหนตอนนี้โพสต์ขายรถอยู่ครับลุง
อ่ะมึงมึงขายเท่าไหร่ ขายอะไร
ขายหกสิบ เอ็ม ครับลุง
ขายอะไรอ่ะ
ขายเบนซ์ประมูลในครับลุง
มึงประมูลมาเท่าไหร่
ประมูลมาสี่สิบแปดแล้วก็กล่องจูนสองกล่องก็หกสิบ เอ็ม ครับลุง
กูรับซื้อสี่สิบล้านเอาไหมมึงได้เงินตอนนี้เลยนะ
เออถ้าเอารถไปเลยก็ได้ครับลุง
ไม่กูรับซื้อสี่สิบล้านแล้วมึงก็ต้องจ่ายมากกว่า sheriff ไม่ใช่หรอ
ถ้าอีกสิบล้านเออช่วงกาชาได้ไหมครับลุง
มันก็ต้องไอ้นี่มึงก็ต้องคุยกันเองหรือเปล่ามึงคุยกับ sheriff ดิ
ขอข่าวได้ไหมครับลุง
ไม่ sheriff มันใจดีไปเอาขอตรงๆนะ เด็กก็คือเด็กนะไอสัตว์ไม่ได้ ต้องพูดตรงๆเลย ไม่ได้ของแบบนี้มันต้องแข่งขันกันเองเว้ย
ไอชลิฟส่งเท่าไหร่อ่ะลุง
ห้าสิบสี่สิบห้าล้านมั้งใช่ปะ
ใช่ใช่
มันก็แม็กลาเรนก็เป็นของมันแล้วดิ
ก็หลังรีไงเผื่อมีคนอยากส่งเพิ่มกว่านี้ไง
ใช่นำโด่งตอนนี้คืออัจฉริยะ
ไม่แต่จริงๆอ่ะไนท์กูจะบอกให้นะ คือจริงๆอ่ะกูไม่มีสิทธิ์ให้มึงด้วยซ้ำนะ เพราะว่า sheriff มันให้กูมาตอนประมูลนะเว้ยนึกภาพออกปะ
ใช่ใช่ของวันนี้ไม่ต้องให้ตอนประมูลด้วยไอ้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ใช่ แต่เนี่ยถ้ามึงคุยกับ sheriff ได้ก็ก็ไม่มีปัญหาถ้ามึงคุยได้อ่ะ
ได้ครับลุงลุงชาลี
sheriff ลำบากใจจัด
แต่ก็ต้องรอรอบหน้า
โอ้โหนี่แหละหลานลุงนี่แหละ
อาจารย์หงอาจารย์หง
ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย
มุ่งมั่นเลยมันจะเอาอยู่แล้ว
จะเอาอยู่แล้วเนี่ยคนเนี้ยอยากได้อะไรต้องได้เนี่ยคนเนี้ย
ผมดีนะ
อ่าไหน
ต่อให้มึงก้มกราบหรือไปบวชมึงก็คงไม่ได้แล้วว่ะ
สู้ไอ้ไหน ไหนสู้สู้ไหน โอเค
ลุงไอ้เจ็ด
ทำฟันฟรี
ไทย
เงี้ยไหนมีโปรทำฟันฟรีเงี้ยเขาอาจจะรับก็ได้เนาะ
เจีย sheriff ไม่แต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วครับ ผมมองว่า sheriff แบบไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าไนท์อย่างไนท์ถ้าไนท์อยากได้อ่ะไนท์ก็ต้องส่งก่อนอ่ะนึกภาพออกไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยลุงคันเนี้ยผมอยากได้ว่ะ อะไรประมาณเนี้ยนึกภาพไหมผมก็จะประมูลคันนั้นให้ตลอด เวลาเวลาทุกคนแบบในแก๊งอ่ะที่ที่ที่อยู่กับกับผมอ่ะสมมติแบบลุงผมชอบคันเนี้ย ผมก็จะมาประมูลให้ทุกครั้งนะผมทุกก็สู้สุดตลอดเลยแต่ถ้าแลมโบอะกูไม่ไหวแลมโบไงก็ต้องให้แซฟครับเพราะว่าเราให้เกียรติกันนะอย่างพี่มิตรเนี่ยเราเราพี่มิตรก็ไม่แย่งประมูลเห็นปะผมอาจจะชอบแกล้งพี่มิตรเล่นเฉยๆผมไม่ได้แบบกวนตีนหรอกผมชอบแกล้งกับเอแซเล่น เพราะว่าน่ารักดี